หมั่นฝึกซ้อมให้หนักให้มากนะครับให้หนักและให้มากนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นห่วงนะครับ อีกเรื่องหนึ่งผมตกใจมากนะ และผมนึกอยู่แล้ว ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ ท่านแม่ทัพกุ้งไปให้สัมภาษณ์ คุณปองอัญชรี ว่า ตอนที่เราทำสงครามกับเขมร เริ่มปะทะกันได้หกชั่วโมง มีผู้ใหญ่ในบ้านเมือง สั่งให้หยุดยิง ท่านนึกสภาพนะครับ เขมรมันเปิดศึกกับเราก่อนนะครับมันใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มายิงมาเด็กเด็กเสียชีวิตไปแล้ว เด็กเสียชีวิตไปแล้วคนแก่นั่งท้ายรถกระบะ ยิงใส่เซเว่นอีเลฟเว่นคนเสียชีวิตไปแล้ว นะครับ แม่ทัพกุ้งก็สั่ง ทหารให้ ปะทะ โหมกำลังเพื่อจะนำแผ่นดินคืน ปะทะไปได้แค่หกชั่วโมง ผู้มีอำนาจสั่งให้หยุด แม่ทัพกุ้งเสี่ยงมากนะเวลานั้นน่ะ คือถ้าไม่หยุด และรัฐบาลนี้เขายังอยู่ต่อได้ เขาก็ต้องหาทางเล่นงานแม่ทัพกุ้ง แต่ว่าแม่ทัพกุ้งเนี่ยผมต้องชื่นชมว่า ใจถึง ใจถึง นะครับใจถึงแล้วก็ไม่ยอม แล้วก็ไม่ยอมประกอบกับได้ขวัญกำลังใจจาก พระเจ้าลูกยาเธอพระราชทานเงินเดือนให้แก่ทหารด้วย องคมนตรีท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา ไปเยี่ยม บำรุงขวัญกำลังใจด้วย แม่ทัพกุ้งก็ไม่กลัว รบต่อแต่ผมอยากจะ เรียนท่านแม่ทัพกุ้งนะครับ ออกมาบอกเลยครับ <coughs> ท่านไม่ต้องเกรงใจครับบอกเลยครับ ถ้าเป็นผมผมบอกเลยครับ ว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสี่หลังจากปะทะกันเนี่ย ถึงเวลาหกชั่วโมงแล้วเนี่ยเวลาเท่านั้น มีคนคนนี้ ใช้โทรศัพท์เบอร์นี้โทรมาหาผม และสั่งให้ผมหยุดยิง บอกไปเลยครับมันจะได้ชิบหายกันเป็นแถบๆไป นะครับ จะได้ชิบหายเป็นแถบๆไปครับ บอกไปเลยครับเอาความจริงมาพูด ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายครับจะเป็นท่านใดก็ช่างนะครับ ท่านออกมาบอกเลยนะครับไม่ต้องไปเกรงใจแล้วครับ เราก็ เกษียณมาแล้ว นะฮะเราก็เกษียณมาแล้วบอกกันไปเลยนะครับบอกกันไปเลยนะครับ ว่าใคร ผมเองไม่สนิทกับคุณกันแล้วครับ รู้จักกันแป๊บเดียว ตอนผมไปออกรายการโหนกระแสแล้วคุณกันเขาไปออกรายการอะไรด้วยก็ไม่รู้เขามายกมือไหว้ ก็ เจอทักทายกันน่าจะประมาณสัก หนึ่งนาทีเองมั้งครับ แต่ว่า ผมเห็นกันออกไปทำบังเกอร์ให้กับชาวบ้าน คนมันเริ่มตายแล้วไง มันยิงใส่เซเว่นไงบังเกอร์ก็มีไม่พอ ทหารที่ไปอยู่ฐานชายแดนเนี่ยมันลำบาก มันลำบากจะขึ้นไปก็โอ้โหยิ่งหน้าฝนด้วยรถก็ติดต้องเดินเท้ากัน ไอ้กันก็ไปทำถนนให้ เงินจะเอามาจากไหน ก็เงินมาจากชาวบ้านที่เขารักชาติรักแผ่นดินบริจาค คนที่ไปบอกว่าทหารไม่มีงบเหรอ งบประมาณเนี่ย งบประมาณเนี่ย มันวางไว้ ถ้าคนมีความรู้นะถ้าคนมีความรู้งบประมาณมันวางไว้ครับว่าปีนี้จะทำอะไรจะทำถนนเส้นไหนจะทำอะไรจะจัดซื้ออะไรมันต้องวางล่วงหน้าก่อนสองปี นะครับ มันวางล่วงหน้าก่อนสองปีและนี่สงครามมันเกิดกระทันหันภายในเวลาไม่กี่วัน สิ่งที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ดีที่สุด นะครับ คือเงินบริจาคของชาวบ้านถ้ารัฐบาล เห็นความสำคัญจริงรัฐบาลก็ให้นายกรัฐมนตรีเวลานั้นเนี่ย อนุมัติงบกลางมา และจัดซื้อ จัดจ้างวิธีพิเศษให้อย่างนั้นเนี่ยทำได้แต่รัฐบาลก็ไม่ให้เงินมา รัฐบาลไม่ให้เงินมานะครับ แถมมาบอกให้หยุดยิงด้วยนะครับ คนของเรา เสียชีวิตไปแล้วสิบแปดคนเข้าไปแล้วทั้งชาวบ้านทั้งทหารขาขาดไปอีกสี่คน มาบอกให้หยุดยิง ผมอยากจะเรียนท่านแม่ทัพกุ้งว่าออกมาบอกเลยครับว่าใคร นะครับออกมาบอกเลยครับว่าใคร ถ้าเป็นผมผมบอกครับ นะครับ เป็นผมผมบอกครับว่าเป็นใครโทรมานะครับ เราไม่รู้แล้วครับท่านอย่าไปคาดเดาเลยครับว่าเป็นใครนะฮะคือผมก็อยากจะฟังจากปากท่านแม่ทัพกุ้งนะครับว่าเป็นใครนะครับว่าเป็นใครนะครับ มันก็น่าจะเป็นผู้ที่มีอำนาจรัฐเวลานั้นนะฮะ ผมไม่ได้ดูข่าวเลยนะกรรมาธิการตำรวจเบ่งใส่ ยุลูกน้อง ไม่ไม่รู้เรื่องไปวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ไม่ได้ดูข่าวเลยนะครับเมื่อวานก็ ถือศีลเจริญภาวนา นะครับ แล้วก็ แวบมาดูบอลซะหน่อย <laughs> นะครับแวบมาดูบอลซะหน่อยนะครับแวบมาดูบอลซะหน่อยนะครับ ก็เขาสั่งไม่ให้รบนะจะให้ยอมแพ้เขมรนะครับ แล้วจะให้เขมรมัน ไปบอกว่า ไทยรังแกมันจะเอาไปขึ้นฟ้องศาลโลกจะทำเหมือน เมื่อครั้ง ปราสาทเขาพระวิหาร ก็ระดับแม่ทัพกุ้งปะทะอยู่ปะทับอยู่แนวหน้าปะทะอยู่แนวหน้ายังโดนถูกสั่งเบรกเลยแม่ทัพอากาศก็คงโดนสั่งเบรกเหมือนกันครับ แต่ท่านไม่ได้ออกมาพูดนะครับ ท่านไม่ได้ออกมาพูดผมถึงชื่นชมท่านแม่ทัพอากาศคนก่อนที่เกษียณไปไง ที่เอา เอฟ สิบหก เอากริปเทนขึ้นไปเสริม กำลังรบภาคพื้นดิน จนกระทั่งเราพบชัยชนะนะครับใช้ว่าเราพบชัยชนะนะครับ เหมือนเรานำกำลังไปยังอยู่ในแนวข้าศึกอยู่ผู้บังคับบัญชามาสั่งว่ามึงหยุดนะไอ้เรวัตมึงหยุดนะ มันก็เป็นสาเหตุให้แทนที่จะส่งกำลังเข้าไปเสริมนะครับ รัฐบาล นะครับแทนที่จะสั่งกำลังเข้าไปเสริมเลยเฮ้ยเอาทัพภาคที่สามไปเสริมเลยนะครับ ตีอัดเข้าไปถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันเหลืออีกนิดเดียว ไอ้ปราสาทตาควายเราจะได้คืนมาแล้วนะ ไปเจรจาตกลงกับเขา ว่าให้หยุดยิง เที่ยงคืน นะครับพอหยุดยิงมันก็ต้องหยุด มันมีคนมาขัดแข้งขัดขาไงนะครับมันมีคนมาขัดแข้งขัดขาเวลาจะรบเนี่ยที่จริงแทนที่จะยุไป เป็นขวัญกำลังใจไอ้น้องฟาดให้เต็มที่เอาแผ่นดินไทยคืนมานะครับ ถ้าเป็นผมใช่ไหมผมไม่หยุดแล้วครับ เจรจาก็เจรจาไปผมบอกคำสั่งยังมาไม่ถึงผมนะครับฟาดเอาให้มันจบจบไปนะฮะ ฟาดเอาให้จบจบไป ผมไม่ได้ไปมองครับคือนักการเมืองเขา ก็มองด้านการเจรจาเป็นหลักนะครับเขาไม่ใช่นักรบไม่ใช่ทหารนะฮะ แต่ว่า สถานการณ์การรบที่มันติดพันกันแล้วคนของเราสูญเสียแล้วที่จริงมันต้องเกิดความ เห็นอกเห็นใจประชาชนคนไทยนะครับนักการเมืองเขาจะมองไปอีกมุมหนึ่งครับว่าหยุดหยุดหยุดได้แล้วก็ไอ้เหี้ยเขมรมันไม่หยุดนะเราจะไปหยุดทำไมอ่ะ นะครับมันไม่หยุดเราจะไปหยุดทำไมอ่ะนะครับ โอ้โหลักยิ้มเขาดูแม่น <laughs> เขาดูแม่นอยู่แล้วครับเจ้าโหลักยิ้มเนี่ยนะหมอพัดเนี่ยเขาดูแม่นครับ ดูดันไอ้ ทีมไอ้นี่แพ้ <laughs> ทีมไอ้หมอนทองแพ้นะครับ ท่านพลเอกรังสีเขา ต้องมีการข่าวดีอยู่แล้วครับเขาจะโทรคุยกันในหมู่ทหารได้นะครับหมู่ในพลได้ว่าเอ้ยมันยังไงวะอะไรวะนะครับข่าว ข่าวเรื่องทหารเขาก็จะดีนะครับ ใช่ผมยอมรับตรงๆเลยว่าผมเชียร์ทีมหมอนทองนะครับ เชียร์ทีมหมอนทองครับ เดินลงสนามนี่จากใจเลยผมรู้ว่าแพ้อยู่แล้วแม่ตัว ถ้ามันชักเขย่อแข่งกันนี่ก็แพ้แล้วนะครับ กำลังร่างกายอะไรมันก็ ความฟิตหรือน่าจะอายุอายุทีมชัยนาทผมว่ามากกว่านะ น่าจะมากกว่านะ ไอ้ทีมหมอนทองตัวน้อยนะครับ มีตัวใหญ่ๆอยู่สักสองคนนะครับนอกจากนั้นเหมือนเด็ก ประถมนะครับเหมือนเด็กประถมหกไปแข่งกับเด็กมัธยมอะไรอย่างนั้นนะฮะ <laughs> ก็ส่วนใหญ่จะเชียร์ทีมเชียร์ทีม ที่มันอ่อนกว่า พวกเรานิสัยคนไทยก็จะไปเชียร์ทีมรองนะครับยิ่งเขายากเขาจนด้วย มันจะหัวอกเดียวกันไง นะครับ ไอ้รถเอลแบบเนี้ย โอ้ยมันวิ่งโดยสารที่บ้านผมนะครับ วิ่งโดยสารที่บ้านพนมเศษผมนะครับนั่งกันยันบนหลังคาเลยนะฮะ ผมไปประทับใจตรงเขาใช้รถ สองแถวเก่าๆนะครับ